สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมเทรลเลอร์สองคันนี้นะคะ เตรียมจะส่งกันอีกแล้วสองคันนี้ลงใต้กันอีกแล้วนะคะ เที่ยวนี้ไปชุมพรทั้งสองคันเลยนะคะ อยู่ที่ระแม ระแมชุมพรทั้งสองคันเลยนะคะ เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกรถไถ รถไถนะคะ แล้วก็ ตัวนู้นไปบรรทุกแมคโครนะคะ แมคโครตัวสามตัน สามจุดห้า ตันนะคะ สเปคเมตรเก้าสิบนะคะ หน้ากว้างแล้วก็ความยาวสามเมตรห้าสิบ สเปคโดยทั่วไปที่เห็นได้ใช้กันบ่อยๆเลยนะคะ สเปคนี้ วิ่งขึ้นลงได้ง่ายเลย นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ขนาดบรรทุกรถไถนะคะ หน้ากว้างเมตรเจ็ดสิบ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ห้าเมตรนะคะ ตัวนี้ลูกค้าฟิกขนาดความยาวมานะคะ อยากได้ความยาวที่ห้าเมตร ก็วางอุปกรณ์ต่อพ่วงได้พอดีเลยนะคะ วางอุปกรณ์ต่อพ่วงได้พอดีเลยนะคะ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้เมตรเจ็ดสิบนี่ขึ้นได้ตั้งแต่ รถไถเล็กเลยนะคะ ไปจนถึงตัวห้าสูงเลยนะ ตัวนี้เมตรเจ็ดสิบ ขึ้นได้จนถึงตัวห้าสูงเลยนะคะ แต่ตัวผ่านหน้านี่จะเลยนิดนึงก็คือวางด้านขอบขอบด้านข้างตรงนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้เพื่อเพื่อเอาวางผ่านได้ก็ใช้หน้ากว้างที่สองเมตรนะคะ ได้เลยแจ้งได้เลย ลูกค้าอยากได้สเปคหน้ากว้างยาวเท่าไหร่แจ้งได้เลย แบบนี้นะคะ นี่เลย ดุมล้อรถกระบะนะคะ ทั้งสองคันเลย ดุมล้อรถกระบะทั้งสองคันเลย อ่ารับน้ำหนักได้สี่ตันนะคะสองคันสี่ล้อแบบนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดสี่ตันนะคะ อ่าตรงนี้สีเทาสวยมาก สีเทาสวยมาก มีเดินชุดไฟให้พร้อมเลยนะคะ เทรลเลอร์ของเราที่ร้านเรามีเดินชุดไฟให้ครบ พร้อมเรียบร้อยตามรูปแบบนี้เลยนะคะ สั่งเทรลเลอร์ก็คือได้ครบตามรูปแบบนี้เลย เดินชุดไฟให้พร้อม อ่ามีสเก็ตด้านข้าง อันนี้ยังไม่ได้ติดให้นะคะ เดี๋ยวติดสเก็ตด้านข้าง อ่ามีบันไดขึ้นลงแบบนี้ แล้วก็คันนี้ลูกค้ามีทะเบียนด้วย อันนี้มีทะเบียนด้วย อันนี้ลูกค้าสั่งทำชุดทะเบียนด้วยนะคะ ทะเบียน อ่าลูกค้าใช้งานนะคะ วิ่งใช้งานข้ามออกข้ามต่างจังหวัด วิ่งใช้งานในเมืองนะคะอ่าแนะนำให้ใช้ทะเบียนด้วย แล้วก็ทางร้านเราก็มีบริการทำทะเบียนให้ด้วย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ มีบริการทำทะเบียนให้ด้วยกับลูกค้าที่ต่อเทรลเลอร์ร้านเรานะคะ มีบริการทำทะเบียนให้ด้วยทะเบียนชุดทะเบียนนี้เป็นชื่อของลูกค้าเลยนะคะ ได้เป็นชื่อของลูกค้าเลย สั่งทำพร้อมกับตอนที่อ่าต่อเทรลเลอร์นะคะ สั่งทำพร้อมกับตอนที่ต่อเทรลเลอร์นะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลย นี่นะคะ ชุดทะเบียนก็มีเล่มพรบให้ครบเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปให้ดู มีต่อ กำลังขึ้นอยู่นะคะ คิวของลูกค้าหลายคันเลย ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันกำลัง อันนี้เดี๋ยวลงไปลงพ่นสีนะคะ ตัวนี้เลย ตัวเล็กๆคันนี้ อ่ากำลังลงไปลงพ่นสีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านในร้าน มีคิวของลูกค้านะคะ ที่ติดต่อมานะ นี่เลย ขึ้นโครงขึ้นโครงไว้หมดแล้วนะคะกำลังไล่เลยนะ ไล่คิวจะส่งให้ตามนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ โอเค